พี่น้อง เอฟ ซี ช่อง YouTube ไฝทอง Channel พี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคนกพงศกรที่น่ารักทุกท่านค่ะยายไฝรายงานวันที่สิบเจ็ด มีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับวันนี้หมอลำเสียงวิหคทำการแสดงอยู่ที่บ้านกุดนาค้อตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีจ้าพี่น้องบ่ไกลบ่ไกลจากบ้านพักหมอลำเสียงวิหคค่ะ พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศภายในงานวัดเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้กระสาดก็เต็มเดียวคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ ตอนนี้เวทีของเฮาก็ เหลือนิดน้อยนะคะเอาฉากขึ้นเอาคานไฟขึ้นก็แปลว่าเสร็จสมบูรณ์เป็นที่เรียบร้อยเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้ รู้สึกว่าสิเป็นลมพัดวีวีจักหน่อย บ่ฮ้อนบ่เอาปานใดเด้อค่ะพี่น้องเป็นเป็นลมๆเย็นๆจักหน่อยสาดเต็มแล้วพี่น้องเอ้ยเบิ่งค่ะ บรรยากาศ สาดเต็มพ่อล้อ ยามกลางเว็นก็มีหมอลำก่อนซิ่งพร้อมเนาะค่ะตอนนี้เพิ่นกำลังเก็บเวทีหมอลำก่อนซิ่งค่ะพี่น้องนี่ กลางเว็นมีหมอลำก่อนซิ่ง ยามกลางคืนก็มีหมอลำเรื่องต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรนะครับหมอลำวงใหญ่ นะคะสมโภชตลอดคืนค่ะ งานบุญเดือนสามบุญพระเวทครับพี่น้อง ร้านค้าร้านขายก็ มาหลายแล้วเนาะค่ะเดี๋ยวยายไผสิพาเบิ่ง อีกมุมหนึ่งนะคะมุมทางร้านค้าเด้อบัดนี้เด้อ ฝั่งทางนี้ก็จะเป็นร้านค้านะคะ ลูกชิ้นทอดโรตี นะคะเครป บรรยากาศของวัดสวยๆพี่น้องสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอย่าให้ฝนตกห้ำเด้อมื้อแลง ให้ลูกหลานได้ทำการแสดงสะดวกสบายอย่ามีอุปสรรคอย่ามีฟ้ามีฝนตกลงมารบกวนพี่น้อง จะมาเบิ่งหมอลำเด้อจ้า แนวอยู่แนวกินหลายพี่น้อง อันนี้เป็นโซนแบบโซนร้านค้าเนาะค่ะ อืม งานวัดบ้านเราก็จะเป็นบรรยากาศประมาณนี้ค่ะพี่น้อง มาเที่ยวกันเที่ยวงานบ่ต้องห่อหยังมาดอก อ่า นี่ มาซื้อกินอยู่ในวัดเลย กาแฟเย็นก็มีตอนนี้ ป๊าด สมาสวยแต่พี่น้อง ถังหูลู่ พี่น้อง พาพี่น้องเดินเลาะชมสินค้าในงานวัดนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่มะระ ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระผักสด ฝั่งทางนี้สิเป็นสวนสนุกเด็กน้อย เหมาะสำหรับน้องอ๊ะอายนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นที่จอดรถหมอลำ นะครับพี่น้อง รถบัสหมอลำจอดอยู่อีกฝั่งหนึ่งของเวทีนะคะ อันนี้อยู่ทางหลังพระพุทธรูป สวยบ่ครับพี่น้อง เสียงรถแห่ดังมาลืมบึมบั่มอยู่เพิ่นแห่พระเวทติ พาพี่น้องย่างเลาะ ย่างเลาะในงานวัดเฮานี่ล่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะสำหรับแม่ไฝแล้วก็ปีนี้เป็นคอนเทนต์เบื้องหลังเนาะค่ะพี่น้อง สิบ่ค่อยได้ถ่ายศิลปิน อ่าลงทางช่อง YouTube ปานใดนะคะพี่น้อง จะเป็นคอนเทนต์เบื้องหลังบรรยากาศงานสถานที่ทำการแสดงในแต่ละวันนะคะ แล้วก็สิมีไฝทองแฟนเพจพี่น้อง ถ้าพี่น้องไปทางเพจก็สิเป็นอีกแบบหนึ่งเนาะค่ะ ทะลุมาอีกฝั่งหนึ่งของเวที มาเบิ่งศาสตร์บัดนี้พี่น้องเอ้ย หลายคักหลายแน่ คันบ่คาเวทีหมอลำซิ่งนี่ก็สิแม่นเต็มหมดแล้วล่ะ สำหรับศาสตร์เนาะค่ะ ป๊าดสาดเป็นตาผืนใหญ่ๆผืนนี้แฮ่งใหญ่คักพี่น้องเบิ่งดู พู้นน่ะ มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อ พี่น้อง เอฟ ซี หมอลำเสียงวิหคที่น่ารักทุกท่านนะคะ ช่วงนี้สิเป็นงานฟรีส่วนใหญ่เนาะค่ะเพราะว่าเป็นงานบุญเดือนสาม ก็สิเป็นงานชมฟรี น้อยนักน้อยหนาล่ะที่เพิ่นสิเก็บบัตรนำบุญผะเหวดนี่ ส่วนมากแล้วก็มีแต่ชมฟรีเนาะค่ะพี่น้องมื้ออื่นก็ไปพ้อกันทางสุวรรณภูมิเนาะค่ะมื้ออื่นนี่เป็นสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมิแล้วก็ไปน้ำยืนอ่าน้ำยืนวันที่สิบเก้าวันที่ยี่สิบอยู่ที่อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นะคะ วันที่ยี่สิบเอ็ดก็หวนขึ้นมาทางอำเภอกู่แก้วไปทางบ้านหัวหน้านกพงศกรนะคะอำเภอกู่แก้ววันที่ยี่สิบเอ็ด จะได้วนเวียนไปทางบ้านพักนะคะคือฮอดบ้านพักแล้วพี่น้องเอ้ยห่างเหินมาโดนคักโดนแน่บ่ได้เข้าบ้าน อืม บ้านกุดนาค้อตำบลตาดทองอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ้านไกลบ้านไกลจะเห็นคลิปนี้จากมาเบิ่งหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรมาเป็นกำลังใจให้ศิลปินน้องอะอายสกุณาพรและก็ศิลปินพระเอกนางเอกของเรานะคะสองร้อยกว่าชีวิตคืนนี้นะคะบ้านกุดนาค้อ ตำบลตาดทองนะคะอำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีค่ะสอดแจงสอดแจงชมฟรี มหรสพชมฟรีนะคะ ตอนนี้เวทีของเฮาก็ ใกล้เสร็จแล้วแล้ว อีกนิดเดียวนะคะอีกนิดเดียวฉากก็เก่าแล้วพี่น้องเอ้ยงานหลายเลยก็ได้บ่ได้หยุดบ่ได้หย่อน บ่ได้ปรับปรุงซ่อมแซมเลย งานหลายแฮงปีนี้พี่น้อง แล้วก็งานฤดูกาลปีหน้านะคะปีหกเจ็ดหกแปดนี่ก็ เข้านะคะยามมาอ่างานเข้าใหม่มื้อละสามงานสี่งานมื้อละห้างานนะคะได้เซ็นสัญญาใหม่ทุกมื้อได้เซ็นสัญญาเพิ่มทุกมื้อ ครับพี่น้องรู้สึกว่าปีนี้สิปังนะครับไปเล่นไสก็ได้งานติดตาม นะคะมีงานตามตลอดนะครับพี่น้องบางบ้านเพิ่นก็เซ็นสัญญาต่อเลยก็มีเนาะค่ะ นี่แหละเป็นสัญลักษณ์ของความปังพี่น้อง <laughs> เป็นสัญญาณว่า ปีนี้เฮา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 งานค่ะมีงานเข้าติดตามซุมื้อนี่แปลว่าเฮาผลงานมันใช้ได้ครับพี่น้องนะคะ ขอบคุณเจ้าภาพที่ไว้วางใจหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรมาสมโภชในงานพิธีต่างๆงานบุญต่างๆของพี่ของน้องเด้อ ลูกหลานหมอลำเสียงวิหคก็สิตั้งใจทำการแสดงนะคะให้สุดฝีมือ ให้ถืกอกถืกใจพ่อแม่พี่น้องสาธุสาธุเด้อหลวงปู่หลวงพ่อผู้ศักดิ์สิทธิ์ก็ได้ มื้อแลงขอให้ปลอดฟ้าปลอดฝนให้พี่น้องได้เบิ่งหมอลำม่วนๆจนสอดแจ้งค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ลาพี่น้องไปก่อนจ้าบ๊ายบาย